อ่ะพี่วิน
ค่ะ
ครับผม
วันนี้มาซ้อม
ใช่ครับ
เออ
วันนี้ก็มาซ้อมของ fan meet ครับของผมเองนะครับ WIN Holiday FanCon นั่นเองครับ Presented by Lazada นะครับ ก็เป็น fan meet solo อันแรกของวินเลยครับที่ประเทศไทยครับ
อื
ตอนนี้เตรียมตัวไปถึงไหนอะคะเพราะ
ม
ตอนนี้โอ้ก็เตรียมตัวเกือบจะร้อยเหมือนกันครับ เพราะว่าเต็มที่มากๆครับผมแล้วก็เวลาตอนนี้ก็คือพยายามจะทำให้blocking ต่างๆ ท่าต่างๆ เก็บให้เป๊ะมากที่สุดใช่
อืม
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนแบบวินเองก็คือแบบมีเวลาซ้อม
ใช่น้อยมากๆครับ แต่ว่าคือช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยวินก็พยายามหาเวลาที่แบบแทรกตลอดเพื่อแบบมาซ้อมกับตรงนี้นะครับ
อื
ใช่
อย่างเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นำมา
ม
rearrange ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลง ten years later ของวินเองครับผม แล้วก็มีการที่ rearrange ใหม่เพื่อให้เข้ากับคอนเสิร์ตนี้มากที่สุดครับ
อ
ใช่
บอกว่าความคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้ครบทุกรสเลยความสนุกความฟินนู่นนี่เราจะมีอะไรฝากแฟนๆบ้างคะที่บอกไป
ืม
โอ้ครบรสแน่นอนครับผม แล้วก็จริงๆ อย่างที่เคยบอกไปหลาย ๆ ที่แล้วว่าแบบจะเป็น fan meet จะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนจะไม่เห็นวินใน part แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แล้วก็จะได้เห็นที่คอนเสิร์ตนี้เป็นที่แรกเลยครับ
อืม
เออลอง spoil แบบสั้นๆสิคะว่าแบบเออในคอนเสิร์ตนี้จะแบบ
เห็นอะไร
เออ
performance โชว์
เออเออเออมันจะพูดได้เหรอครับ
ร้อง
อ่ะสั้นๆสักสามคำที่จะเห็นในคอนเสิร์ตนี้จากวินค่ะ
พี่ Energy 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 ครับ
อ่า แปลว่าเตรียม
สนุกแน่นอนเพราะว่าครบรสมากเลยครับ มีหลากหลายรสชาติครับ คือ คือต้องบอกก่อนว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมเป็นคนที่มีโอกาสได้ร่วมวางเพลงทั้งหมดเลยทั้งโชว์นะครับ
อืม
ในระยะเวลาที่วางเพลงเนี่ยก็คือเป็นเดือน
อืม
กว่าจะได้แบบ list เพลงทั้งหมด แล้วก็เป็น list เพลงที่เราชอบมากที่สุด แล้วก็ร้อยเรียงให้สนุกมากที่สุดครับ ก็ใช้เวลากับมันค่อนข้างมากก็แปลว่าแปลว่าเราก็เชื่อว่าแบบ คือมันจะร้อยเรียงอย่างสนุกแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็ครบรสมากจริงๆครับ
อื
เห็นเปิดตัวแขกรับเชิญมา
ม
เออ
ก็เออ
ใช่
เนเน่กับนี้
ใช่ครับ ก็ก็
มีหลายแนวเหมือนกันนะคะแขกรับเชิญคุณ
ใช่บอกแล้วครบรสครบรสมาก
อันนี้เราเรา
เออ
ใช่ครับ ก็เออเราก็พยายามหา guest ที่ทุกคนคาดไม่ถึงด้วย แล้วก็ทุกคนน่าจะหาจุดเชื่อมโยงได้ด้วยครับ ก็เลยเป็นพี่เนเน่กับพี่มิกซ์ครับ
อืม
อืม
ใช่
อืม
ทำไมเป็นเนเน่
เออ
พี่เนเน่นี่ก็คือเคยร่วมงานมามีมีประวัติที่ยาวนาน
เออเออเออ
เริ่มต้นจากการถ่ายคั่นกูเลยก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับ
เออ
แล้วก็มีโอกาสได้เอ่อ featuring เพลงด้วยกันด้วยครับ ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเหมือนกัน ถ้าเกิดพี่เนเน่ให้โอกาสมาร่วมงานด้วยกัน
อืมอ่ะอีกคนนึง
ใช่ ส่วนพี่มิกนี่ งงไหมล่ะ
นี่คาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ
<laughs> ไม่คือผมเป็นแฟนคลับ
เออ
ผมยอมรับเลยว่าผมเป็นแฟนคลับแล้วผมติดตามเพลงเขามาก่อนที่แบบมันจะดังอีกตอนที่เขาปล่อยแรกๆเลยแล้วก็ฟังแล้วก็แบบเฮ้ยเพลงใครอะดีมากดีมากเลยแล้วแต่งเนื้อแบบดีมากเลยครับก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสอยากร่วมงานกับพี่เขา
อืมในฐานะแฟนคลับสักท่อน
อะไรนะ ถ้าอยากฟังนะครับผมก็ต้องไปรอฟัง
ไม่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 ต้องร้องก็ได้เต้นก็ได้
อ่ะถ้าอยากดูนะครับผมก็ไปรอดูวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ครับ
เต้น อุ้ยแปลว่าจะได้เห็น step การเต้นเพลงนี้ของวิน
ถ้ารอถ้าอยากเห็นนะครับผมก็ไปดูกันที่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้ได้เลยครับ
จะมีจะมี guest เพิ่มเติมอีกไหมคะ
อุ้ยบอกไม่ได้สิ
แต่มีแน่นอน
อุ้ยบอกไม่ได้เหมือนกันเลย
อ่า
<laughs> รอติดตามครับรอติดตามมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกมากมายเลยครับ
อื
คอนเสิร์ตครั้งนี้นอกจากเป็น
ม
fan meet เดี่ยวครั้งแรกที่ประเทศไทยมันก็ใกล้กับวันเกิดด้วยเนาะ
ใช่ครับใกล้กับวันเกิดด้วยครับก็เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมแต่ว่าจัด fan meet วันที่สิบเจ็ดเพราะว่าจริงๆก็อยากตรงอยากจัดตรงกับวันเกิดตัวเองเหมือนกันครับแต่ว่ามันไม่ได้ลงแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แปลว่าจะมีของขวัญ
ก็เลยเป็นวันที่สิบเจ็ด มีของขวัญ
ให้ตัวเองให้แฟนๆหรือเปล่าคะ
มีแน่นอนครับผมมีของขวัญให้แฟนๆครับก็
อ่ะเพื่อนนี้
คือ
นี่ให้เหรอพอวินจะซื้อแจกแฟนๆเลยเหรอคะ
คือจะให้ดูตรงนี้ครับแล้วก็คือหน้าคอนเสิร์ตก็จะมีแบบว่าจัดจำหน่ายด้วยสำหรับว่าแฟนๆที่สนใจเพราะว่ามันเปลี่ยนได้หลายสีเหมือนกัน
อันนี้คือคือของของขวัญ
ครับของขวัญที่ให้ดูครับผมแล้วก็สามารถแบบว่าซื้อได้หน้างานนะครับโดยจำนวนจำกัด
อันนี้ก็เป็นบง อันนี้เป็นบงประจำตัวของเรา
ไม่ใช่เป็นบงครับแล้วที่ความความพิเศษของบงนี้เนี่ยคือผมเป็นคนออกแบบเองด้วย
อ่า
ใช่คือออกแบบทั้งหมดเลยคือเราเราได้คอนเซ็ปต์ที่เป็น Holiday ใช่ไหมครับก็คือ WIN HOLIDATE FANCON Holiday เนี่ยมาจากคำว่า Holiday และคำว่า Date ครับก็คือเราอยากจะพาแฟนๆไปเดทในสถานที่ที่เราไป Holiday ต่างๆเนี่ยครับผมก็ตัวที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราได้ไปสถานที่ต่างๆด้วยกันก็คือรถนั่นเองแล้วเราก็เลยถอดล้อรถออกมาเป็นรูปทรงนี้
อ๋อ
เพราะในตอน
ใช่
teaser ที่ปล่อยออกมาหลายคนเห็นรถที่วิน
ใช่ครับ
เออใช้ถ่ายในคอนเสิร์ตจะเห็นรถบนเวทีบ้างไหมอะ
อุ้ย
อ่า
โอ้ให้ spoil หมดเลยก็คิดดูว่าบงมาเป็นขนาดนี้แล้วแล้วบนเวทีจะขนาดไหนนะครับผมแต่ว่านี้ก็จัดจำหน่ายที่หน้างานคอนเสิร์ตนะครับ
เอา ไทยไทยอินอย่างเงี้ยจะเก็บตังค์แล้วนะ
<laughs> ใช่เพราะว่าจริงๆความพิเศษเนี้ยคือเวลาที่แบบเล่นโชว์ในคอนเสิร์ตไฟมันจะแบบกระพริบไป
แปลว่า
เปลี่ยนตามสีตามเพลงใช่ไหม
พร้อมกันด้วยทุกคนใช่ครับก็จะเป็นภาพที่สวยงาม
ถ้าอย่างนี้แปลว่าในคอนเสิร์ตนี้ก็ค่อนข้างจะทุ่ม production เต็มที่
เต็มที่ครับเต็มที่มากที่สุดเลยครับแล้วก็คือเรามีโอกาสได้ทั้งวางคอนเซปต์แล้วก็ดูในเรื่องของ production ของคอนเสิร์ตนี้ด้วยครับเราก็พยายามจะจัดสรรให้ออกมาดีที่สุดครับ
แสดงว่าอย่างที่วินบอกเมื่อกี้บอกว่าจะไล่เรียงไปตาม holiday สถานที่ต่างๆก็คือฉากนู่นนี่โน่นก็จะเปลี่ยนไปตาม
ใช่ ใช่เรียกว่าคือในสามชั่วโมงเนี้ยคุณจะได้แบบไปหลากหลายสถานที่กับวินมากได้ไปเดทกับวินในสถานที่ต่างๆที่คุณแบบไม่คิดว่าจะได้ไปแต่ได้ไปในคอนเสิร์ตนี้ครับ
อื
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะแบบคนที่มีบัตรแล้วหรือคนที่ยังไม่มีบัตร
ได้ครับผมก็ฝากสำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะครับผมก็รับรองว่าได้มาเจอกันแน่นอน แล้วก็ได้รับความสนุกไปอย่างเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่หรือว่ากำลังหาบัตรอยู่ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในทาง Thai Ticket Major ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ ที่ไบเทคบางนาครับ
อ่ะขอย้อนถามนิดนึงค่ะที่ล่าสุดไปมิลานก็มีการประกาศเนาะ
ครับ อืม
ว่าเราเป็นหนึ่งในสิบที่ทำรายได้สูงสุดในแฟชั่นที่มิลานรู้สึกยังไงคะจริงๆคือเราจะเห็นข่าวแบบนี้กับวินอยู่เรื่อย
อ๋อ ครับ ก็ดีใจมากๆครับ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ Prada ด้วยครับผมก็
ๆอืม
Prada จริงๆก็เปิดโอกาสให้ผมได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่เคยทำครับ ก็ต้องขอบคุณ Prada ด้วยครับผมแล้วก็ดีใจที่ทุกครั้งที่ไปเอ่อต่างประเทศนะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่ Fashion Week ทุก ๆ งานเลยก็แฟนๆ คอย support ผมอยู่เสมอครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ครั้งนี้ที่ไปไปมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมบ้าง
ครั้งนี้ที่ไปคือเป็นครั้งที่หนาวมากที่สุด <laughs> ตอบอะไรครับเนี่ย <laughs> เออเป็นเป็นครั้งที่หนาวมากๆครับ แล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกโชว์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบคอนเซปต์ที่เขาทำค่อนข้างแตกต่างแล้วก็แปลกตาจากที่เราเคยเห็นมาทั้งหมดครับ
หนาว เออ อืมยังไม่เท่านั้นมีการประกาศ global ด้วยเนาะเออคุณติดหนึ่งในในร้อยนะคะจริงๆต้องตกไปติดหนึ่งในยี่สิบ
ครับ เหรอครับ หนึ่งในยี่สิบอ๋อครับผม
อืม เป็นอันดับที่สิบห้า
ใช่ใช่
ได้เห็น
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับก็ก็ดีใจครับโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชื่นชอบแฟชั่นอยู่แล้วครับแล้วพอมีโอกาสที่ได้อยู่ติดอยู่ในนั้นก็ภูมิใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราทำสร้างสรรค์แฟชั่นใหม่ๆเพราะว่าเราทำแบรนด์ของเราด้วย อย่างเช่นแบรนด์ชื่อ Valence ครับผมก็
เอง
สามารถเข้าไปดูใน
เดี๋ยว
ไอ จี
เดี๋ยวเก็บตังค์ได้นะคะ
เออเอาจริงๆเราไม่ได้กดดันใช่ไหมเพราะถือเพราะเพราะเป็นเขาเรียกว่าหลายคนแบบเป็นมองวินว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นห้ยิ่งใหญ่
ครับ โอ ไม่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 ได้ขนาดนั้นหรอกครับ คือเราก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับวงการแฟชั่นค่อนข้างเยอะมากกว่าครับ แล้วเราก็เอ่อได้เห็นได้เกิดไอเดียอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เรามาสามารถนำใช้กับตัวเองในงานต่างๆ ของเราที่จะไปด้วยครับ
เพราะอย่างนี้คนเขาก็จะคาดหวังในทุกๆครั้งที่วินไปงานที่ต่างประเทศว่าโอ้วินจะสร้างปรากฏการณ์อะไรอย่างเงี้ยมัน
สร้างปรากฏการณ์เลยเหรอครับ
เอาเอาไปแต่ละครั้งเขาก็จะมี
ครับผมก็เราก็พยายามเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดกับทุกๆงานที่เราไปนะครับผมเอ่อแต่ละชุดที่เราจะใส่ไปอย่างเงี้ยเราก็มีการวางแผน fitting เตรียมตัวว่าชุดไหนเหมาะกับเรามากที่สุด เพื่อที่ให้ภาพออกมาดูดีมากที่สุดครับ
แปลว่าในทุกๆครั้งเราก็จะต้องมีการแบบเตรียมตัวไม่ใช่แค่แบบบินไปเฉย
ใช่ ทุกครั้งเลยใช่ครับผมก็จะมีดูเรื่องของ fitting เสื้อผ้ามีหน้าผมว่าจะทำลุคไหนดีอย่างเงี้ยครับให้เข้ากับชุดให้เข้ากับโชว์นั้นๆครับ
ๆมันกดดันไหมคะวินพอมันมีความคาดหวังเกิดขึ้น
อืม ผมรู้สึกไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่าผมสนุกกับในสิ่งที่เราทำครับแล้วก็พยายามจะทำให้มันออกมาให้ดีมากที่สุดนะครับ
อืม
อืม
ใช่
อ่ะมีอะไรอีกไหมคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว